ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวผสมน้ำมันปลา
Welcome back.
โอเมก้า
Y'all already know what it is. You can test.
ใต้ต้นตอขอเรียนเชิญพี่น้องพ้องเพื่อน อย่าได้แฉเชือน เมื่อถึงเวลาสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มโดดโปรดจงสลัดขวัญกลับกลุ่มไปจากหัวใจ มาเถิดมาเชิญเถิดมาเปิดใจ รวมมงคนตายหัวใจทองคำ ทุกคืนคำ ทุกคืนวันเรามานั่งกันเลยโอที่ใต้ต้นตอโนนักลบชาแนล <laughs> ว่ากันไปช็อตๆครับ <laughs> และนี่คือใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับความสุขที่พี่น้องสามารถสัมผัสได้โดยหัวใจของพี่น้องเองไม่ว่าพี่น้องจะอยู่มุมหนึ่งมุมใดของโลกนี้ก็แล้วแต่นะครับข้อแขเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Globe Channel ดอท ที วี Globe Channel dot T V นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Globe Channel dot T V แล้วพี่น้องก็สามารถ มีความสุขรวมกันได้แม้นว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินนะครับแต่ว่าเราสามารถสร้างหัวใจใกล้ชิดสเนบ ใกล้ชิดสเนบสนมกันมากขึ้น <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับทุกคืนวัน แม้นว่าตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับบางคนก็ไปหัวเราะบางคนก็ไปมีความสุขบางคนก็ไปร้องไห้ แต่เมื่อถึงเวลานี้พี่น้องครับโปรดจงได้ รวมมุงกับหัวใจแล้วทุกคนจะมีความรู้สึกที่เหมือนกันนั่นคือความสุขที่สามารถ สัมผัสด้วยได้ด้วยจิตวิญญาณ ของความเป็นคนใต้ของความเป็นคนไทยนะครับซึ่งแม้นวันนี้คือรายการใต้ต้นตอที่ออกอากาศภาษาใต้เป็นภาษาถิ่นของประเทศไทยทางภาคใต้ แต่ว่าผมน้าหลวงราเชนกิ่งทองก็ขอทำหน้าที่เพื่อที่จะเป็นการเปิดประตูไปสู่ภาคใต้ให้กับพี่น้องชาวไทยในภูมิภาคต่างๆ เหนือกลางอีสานได้เข้ามาสัมผัสหัวใจของโบเราคือพวกเรา <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือการเปิดประตูไปสู่ภาคใต้ให้กับพี่น้องชาวภาคต่างๆก่อนที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวเอ้ยท่องเที่ยว <laughs> ก่อนที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้จะได้รู้และรู้จักและสัมผัสถึงซับสำเนียงภาษาและเรื่องราวคุณลักษณะพิเศษแห่งจิตวิญญาณของความเป็นคนใต้หัวใจทองคำกันทุกมุมโลกนะครับวันนี้ดีใจมีพี่สาวนะครับพี่เพนและก็พี่พัดคันพี่สาวพี่บ่าวที่รักและก็เคารพเสมอและก็ทุกวันนะครับไม่มีโอกาสครั้งใดเลยตลอดระยะเวลาที่ทำรายการอยู่ที่ Globe Channel TV ที่พี่บ่าวและพี่สาวพี่สาวและพี่บ่าวคู่นี้จะได้ละเลยนะครับไปจากหน้าจอ ใต้ต้นตอถ้าวันไหน ว่างนะครับตามติดงานภารกิจก็ไม่ได้แลแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้แลนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับก็คอยทำหน้าที่นะครับบอกเล่าข่าวคราวของการทำงานของน้องบ่าวให้กับพี่น้องชาวไทยในในยุโรปในต่างประเทศได้รับรู้นะครับวันนี้ติดตามครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับกราบสวัสดีกราบสวัสดีไปยังพี่น้องนะครับที่อยู่ในประเทศเยอรมันในอเมริกาในอิตาลีและก็ในบราซิล <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่ว่าพี่น้องจะมีวิถีชีวิตอยู่ที่มุมหนึ่งมุมใดของโลกนี้ก็แล้วแต่ด้วยศักยภาพ ของความเจริญทางด้านเทคโนโลยีของมนุษย์ในยุคปัจจุบันทำให้หัวใจเราใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับทำให้เราถึงแม้ว่าเราจะมีความห่างไกลกันในระยะทาง นะครับแต่ความใกล้ชิดกันของหัวใจไม่ได้ห่างเหินกันไปเลยนะครับเพราะอะไรกับเพราะว่าความทันสมัย ของเทคโนโลยีของการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตดาวเทียม ไม่มีดาวปะทอนะครับ <laughs> ไม่มีดาวดาวเทียมอินเทอร์เน็ต นะครับทำให้เราสามารถที่จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมใกล้ชิดสนมสนิทกันมากขึ้นในส่วนของหัวใจนะครับแม้ว่า ระยะทางจะห่างไกลกันไล่ร้อยไล่พันไล่หมื่นกิโลเมตร แต่ว่าเราสามารถ มีความอบอุ่นกันทางความรู้สึกด้วยจิตวิญญาณ แห่งความเป็นคนไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยในภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องที่พูดภาษาถิ่นอย่าเอิ้นว่าว่าภาษาอีสาน เพื่อให้พี่น้องสุภูสุคนนะครับที่มองอยู่มองไหนก็แล้วแต่ <laughs> จะได้มีความมีความ มวลซืนโฮเซล <laughs> กับหมู่หมู่คนใต้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้พี่น้องชาวใต้กับพี่น้องชาวภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับได้ ร่วมมงกันเปรียบเสมือนแต่พี่น้องพี่น้องพี่น้องชาวภาคอีสานก็จะได้ จะได้เกิดบรรยากาศแบบ อ่านปั่น ปานปั่นข้าวเหนียว คือเหนียวเป็นก้อนเดียวกัน <laughs> คือข้าวเหนียวเป็นก้อนเดียวกัน คือคือกับลูกลูกต่อโมงเดียวกันนะ แหล่งยักษ์ไปเนาะ <laughs> ต้องนึกไปเดี๋ยวแหล่งใต้มังอีสานมังกับเนื้อเหลาอ่าก็ให้พี่น้องพี่น้องพี่น้องตั้งหลาย <laughs> อีปี้เนี่ยอีปี้ <laughs> แหล่งยักษ์พี่นะครับบอกปี้จะอั้นว่าเวลาปี้พี่ไม่เคยอั้นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือวิธีแห่งการ สร้างความรู้สึก เพื่อที่จะให้ความเข้าใจ ไปสู่หัวใจให้กับคนไทยในทุกภูมิภาคนะครับเหนือกลางอีสานใต้ นะครับคนไทยที่ไปกระจายอยู่กันทั่วโลก จะได้มีความใกล้ชิด มีความเข้าใจความเข้าใจจะเป็นประตูไปสู่ความรักความรักจะเป็นประตูไปสู่ความสมานฉันท์หลักการนี้นะล่วงเล่งกันอยู่บ่อยหรือพูดอยู่บ่อยหรือว่าวอยู่บ่อยอ่าหรืออู้อยู่บ่อยนะครับเออตรงเล่งไงคือถ้าว่าเล่ง ภาษากลางก็พูด อ่าถ้าภาษาใต้ก็พูดว่าคำว่าพูดคือเหลงเล่งอ่าถ้าภาษาอีสานก็ว้าวอ่า ถ้าภาษาเหนือก็ถ้าภาษาเหนือก็อู้ อู้จะอี้จะอั้นอ่าอู้อย่างนี้อย่างนั้นพูดอย่างนี้อย่างนั้นนั่นแหละครับพี่น้องครับโอ้ยนี่คือภาษาถิ่นเป็นเรื่องราวที่ไล่เรื่องแต่ผมได้พอได้เล็กน้อยแต่เอาละพี่น้องครับก็เป็นความ อ่าเป็นความ ภาคภูมิใจเป็นความดีใจที่ได้พูดภาษาถิ่นของตัวเองเผยแผ่ทางด้าน หน้าจอไปสู่วงหัวใจของพี่น้องนะครับและรู้ว่าพี่น้องนี่เล่กันอยู่มากเพราะฉะนั้นวันนี้ภาษาใต้วันละคำที่จะให้พี่น้องได้รวมส่งกันเข้ามาเพื่อที่จะได้ ลุ้นรับ เอ็ม แม็กซ์ วันหนึ่งกลองนะครับกับคำว่าถูกใจ คำว่าถูกใจภาษากลางภาษาใต้ แหลงว่าอย่างไรพูดว่าอย่างไรว่าว่าจังไดอู้ว่าอีหยังนะครับพี่น้องครับ ส่งกันมาเลยที่สี่สองสองหนึ่งห้าเก้าทางนี้และทางนั้นเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆของ พี ไฟ Network ไม่ใช่มีแต่ เอ็ม แม็กซ์ เท่านั้นที่แจกนะครับยังมีของดีที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกาย นี่ครับพี่น้องกับเครื่องดื่มโภชงไล่กันมาตั้งแต่สมุนไพร สมุนไพรไทยที่อยู่โคคนไทยมาตั้งแต่รุ่นโบราณกาลเลนะครับการสร้างบ้านสร้างเมืองของประเทศไทยนะครับ ในบรรพบุรุษของเราได้ปกป้องบ้านเมืองในยามเจ็บไข้ไม่ไหวเขากินหญ้าโมกพี่น้องครับเขากินหญ้าสมุนไพรเขากินภูมิปัญญาไทยคือการเอาสมุนไพรไทยมาต้มเป็นยาแล้วกินรักษาโรค เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในยุคร้อยปีสองร้อยปีห้าร้อยปีก่อนพี่น้องนึกเลยว่าตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรลานนา หรือว่าอาณาจักรลานมันโอ้ไม่ใช่อาณาจักร <laughs> ไม่มีกันอาณาจักรลานมันครับ ไม่ละ <laughs> อาณาจักรลานนาหรือว่าเมืองศรีวิชัย สมัยนั้นสั่งยามาแต่ไหนเยอรมันพี่น้องครับใช่ไหมก็ต้มยาหม้อกันเพราะฉะนั้น ถือว่า <coughs> ภูมิปัญญาไทยดีที่สุด บริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กก็เล็งเห็นคุณค่าตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้ภูมิปัญญาไทยมันสูญหายไปไปกับกาลเวลา นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ต่างชาติไปเอฟหลักจดลิขสิทธิ์ไป เพราะฉะนั้นพี่ครับพี่น้องครับพีไฟเน็ตเวิร์กได้คิดค้นแล้วก็นำส่วนที่ดีที่สุดของสมุนไพรไทยอย่างเป็นเครื่องดื่มโภชงคนนี้มาเป็นหนึ่งขวดขวดกระช่วยข้างในก็ดีนะดีแน่นอนพี่น้องครับแล้วก็มีคลอโรเดคลอโรเดกินแล้วล้างสารพิษในเลือดไม่ต้องห่วงนะครับเลือดดีเลือดสมบูรณ์ด้วยคลอโรเดนะครับมีคลอโรฟิลแล้วก็มีดีโทไนตัวนี้ล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหาร นะครับกินของมักของปิ้งของย่างเข้าไปแหละสะสมนานๆมันทำให้เกิดโรคภัยในลำไส้ในกระเพาะอาหารเราไม่ใช่เลยรู้นะครับเมื่อรู้ได้อะไอ้ยับไปแรงแซงแล้ว <laughs> รุ่มซุ่มแรงแซงเลยนะครับ <laughs> อย่าไปแรงแซงแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ กินไปก่อนผมบอกเลยว่าเราอย่าอยู่แบบวัวให้เลยลมขอกกับร่างกายเราเราอย่าใช้หลักการวัวให้เลยลมขอกเราต้องลอมขอกเสียก่อนก่อนที่วัวนี้ให้ก็คือหมายความว่าเราป้องกันตัวเองเสียก่อนก่อนนี้เกิดโรคถ้าอย่าปล่อยให้เกิดโรคแล้วรักษาก็เปรียบเสมือนวัวให้เลยลมขอกป้องกันเสียก่อนอ่าเช่นเช่นอย่างเช่นว่าต้องการให้แข็งแรงก็ออกกำลังกายมั้งนะครับกินตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอ่านี่ก็ล้างสารพิษในเลือดอันนี้ก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับอ่าร่างกายภายในดีตัวไหนก็ล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารผ่านการขับถ่ายกินหัวขำพังว่าหัวรุงนะครับแล้วก็คลอกาแฟอ่าบางคนชอบกินกาแฟคนปากใต้บ้านเราชอบนักหนาเลยกาแฟเนี่ย นั่งรถไฟ จากปัตตาลุงมาลงที่หัวลำโพงมานั่งกินกาแฟอยู่ที่รามคำแหง <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับกินกาแฟเนี่ยอยากกินให้หวานแรงนะครับกินหวานแรง มันไม่เหมือนพูดหวานนะครับสาวๆชอบแต่ถ้ากินหวานแรงเนี่ยเบาหวานรักนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าหวานแรงครับพี่น้องครับไอ้พูดหวานไม่ปลื้มครับแต่ว่ากินหวานอย่ากินหวานแรงนะครับถ้าว่าเราอยากไอ้หวานโดยไม่ต้องมีน้ำตาลก็ไม่มีบอกเกิดก็บอกเกิดของโรคต่างๆนี่เลยกับกาแฟคอลลาเจนอ่ามีรสหวานมาจากปลาเลน้ำลึกแต่สกัดมาจากคอลลาเจนนะครับเลยมี เดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตช่วยบำรุงสมองช่วยเตือนความทรงจำหลายคนว่านาล่วงเออผมไม่พลื้อเลยนะความทรงจำหลับเลือนก็ไม่พลื้อเพราะว่าเป็นแต่นี่เผื่อนผมไม่อยากย้ำเลย <laughs> ปันพลื้อสมองพี่น้องกับศักยภาพในทุกภาคส่วนของร่างกายมันต้องมีความเข้มแข็งและแข็งแรงเพื่อที่จะได้ต่อสู้นะครับกับภาวะวิกฤตในเรื่องของการใช้ชีวิตณสังคมโลกยุคปัจจุบันเราต้องต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจนะครับเพื่อให้ได้มาถึงปัจจัยคือเงินทองในการเดินในการใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันปัจจัยสำคัญคือเงินนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเงิน สำคัญก็จริงแหละเงินคือปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตแต่เงินไม่สามารถสื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้แน่ เงินมีใบมีใบพันกี่ใบเรานับทุกนะครับต่อมีเป็นแสนล้านนับทุกกับใบพันกี่ใบแต่มูลค่าของชีวิตคนนะครับศักดิ์ศรีของมนุษย์ ตีเป็นเงินไม่ได้ ว่าตรงนี้แล้วเดลิมอนกับพี่น้อง <laughs> บำรุงสมองแล้วก็กาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่ เป็นกาแฟที่มี กินแล้วมีตัวดักจับไขมันกินแล้วไม่อ้วนนะครับกาแฟเอ็มคอฟฟี่โกกินแล้วไขมันนะครับเพราะเป็นกาแฟจุกรูไอ้ยะ <laughs> หลายคนสนใจแล้วต้องต้องใช้พี่เป็นสนใจแล้วพี่พี่พัดกันครับเดี๋ยวมาประเทศไทยผมให้ผมเตรียมไว้ให้ลังหนึ่งเลยสำหรับพี่นะครับ <laughs> ถ้าไม่พอผมเตรียมไอ้แม็กไว้ให้เลยพี่พัดกันครับ <laughs> ไอ้แม็กกับพี่น้องครับสกัดมาจากรักปลาไหลเบือกใหญ่ได้บอกกันไปแล้วได้ใจว่าทำให้นกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข้งนกเขาแข้งกลายเป็นนกเขาทนเอาแล้วครับพี่น้องครับเบรกนี้ให้พี่น้องได้คึกคักกันนะ ใครที่แลอยู่หน้าจอรำวงไปกันก็ได้นะครับพี่น้องครับเราเปิดด้วยบทเพลงที่ชื่อว่าสวยได้แรงอกนะครับจากอาจารย์ชัยสานุวัฒน์แล้วต่อกันด้วยบทเพลงกูตีบานักร้องที่รูปหล่อที่สุดเวลาอยู่แต่ส่วนนะ <laughs> แล้วเรามารำวงเวียนคลกกันในเบรกสุดท้ายสำหรับเพลงสุดท้ายกับบทเพลงที่ชื่อว่าเลเลชอนเลชอนเลชอนเนี่ยเชิญครับ
สนับสนุนโดย ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย The Lift Up
Welcome back. How you doing, ladies? Y'all already know what it is.